มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สรยุทธได้รับพระราชทานอภัยโทษ ลดโทษจากจำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ พระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าในครั้งนี้นะคะ จะมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำทั่วประเทศนะคะ ประมาณ สามหมื่น ราย ตามมาตรา หก และยังมีนักโทษเด็ดขาดที่เข้าหลักเกณฑ์ให้ลดวันต้องโทษตามพระราชกฤษฎีกาฉบับดังกล่าวอีกกว่า สองแสน รายนะคะ สำหรับนายสรยุทธสุทัศนจินดาอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังนั้น ถูกศาลพิพากษาจำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา จะได้ทำการลดโทษตามสัดส่วน โดยก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อเดือนสิงหาคม นายสรยุทธนั้นได้รับการลดโทษมาแล้ว คาดว่าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะครบกำหนดเวลาที่ถูกจำคุก และได้รับการปล่อยตัวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ